สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีช่วงบ่ายๆครับของวันอาทิตย์ครับที่ 25 ครับเดือนพฤษภาคมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนสาทรครับ อยู่ตรงบริเวณหัวถนนตรงสถานีรถไฟฟ้า MRT นะครับ สถานีลุมพินี แล้วก็จะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้ท่านผู้ชม เพราะว่าในตรงส่วนบริเวณนี้ท่านผู้ชมกรุงเทพมหานครครับ เขามีทางเดินที่มีหลังคาคลุมครับ ก็วันนี้ทุกคนแอดมินจะพาทุกคนมาติดตามงานนะครับ เพราะว่าการก่อสร้าง ทางเดินแล้วก็มีหลังคาคลุมตรงนี้ท่านผู้ชมก็เขาเริ่มตั้งแต่ประมาณต้นปีนะฮะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เรามาอัปเดตกันครับว่าการก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วก็มีความสวยงาม แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ มาดูด้วยกันนะฮะ ฝั่งขวามือตรงนี้ท่านผู้ชมก็คือเป็น รถที่รอไฟแดงไฟเขียวครับ ที่จะไปยัง เดอะวันแบงคอกครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ซึ่งบริเวณตรงทางเดินตรงนี้ท่านผู้ชมเขาก็พยายามที่ครับนำสายไฟสายสื่อสารลงดิน แล้วก็ปรับทางเดินเท้าใหม่นะท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยดีฮะ ครับ ตัวกำแพงที่เห็นตรงนี้ก็คือสถานทูตเยอรมันนะฮะแล้วก็จุดแรกที่เราเห็นเป็นฟุตบาทที่มีหลังคาคลุมตรงนี้ครับนี่ครับ จุดแรกอยู่ที่ ตัวอาคารสำนักงานนะครับนี่ครับของ LH นะฮะ ท่านผู้ชมอันนี้คือยังไม่แล้วเสร็จครับนี่ฮะดูดิครับก็มีการขึ้นโครงขึ้นมาครับ แต่ว่า หลังคายังไม่ได้คลุมฮะจริงๆ แอดมินไม่แน่ใจว่าเขาติดขัดเรื่องอะไรครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันก่อสร้างเสร็จนะตอนนี้มันก็น่าจะเป็นผลดีมากๆครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูฝนครับนี่ครับการ เดินทางของคนที่ทำงานที่นี่ครับ ถ้าเกิดในเวลาหน้าฝนตกหลังเลิกงานนะครับ หรือว่าก่อนทำงานครับ มันคงจะเปียกน่าดูนะฮะแต่ถ้าเกิดมันแล้วเสร็จท่านผู้ชม จุดตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกทางหนึ่งครับที่ได้รับความสะดวกสบายนี่ฮะก็ยาวมาเลยครับนี่ฮะ ทางเดินที่มีหลังคาคลุมมันก็ไม่ได้ ต่อเนื่องกันตลอดนะครับ มันก็จะมีเว้นช่วงเว้นระยะบ้างครับ เพราะว่า ตรงบริเวณสาทรตรงนี้ก็จะมีนี่ครับซอยเล็กซอยน้อยครับเนี่ย ยับย่อยเข้าไปครับนี่ฮะ นี่ครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ จุดแรกที่เราเห็นวันนี้ฮะนี่ครับ ตรง Q House สาทรนะฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ LH นี่ฮะ ยังไม่แล้วเสร็จครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับการที่กรุงเทพมหานครครับมีโครงการริเริ่มแบบนี้ครับเป็น ถนนต้นแบบครับที่มีหลังคาแล้วก็มีทางเดิน แล้วก็มีหลังคาคลุมแบบนี้ฮะ ดีหรือไม่ดีฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ในส่วนของแอดมินคิดว่า ถ้าเป็นในส่วนของชุมชนหรือว่าสถานที่ที่คนหนุ่มหนุ่มสาวหรือออฟฟิศทำงานนะครับการมีหลังคาคลุมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับนี่ครับเป็นที่หลบฝนแล้วก็นี่ฮะ หลบแดดหลบ พายุต่างๆครับเวลาที่มี ฝนตกหรือว่าแดดแรงๆนี่ฮะนี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้คือสมาคม YWCA ครับกรุงเทพนี่ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วท่านผู้ชมดูดิครับ โอ้ จากที่ดูทุกคนวัสดุการก่อสร้างก็ถือว่าแข็งแรงแล้วก็มั่นคงนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยจนถึง ตรงสี่แยกนะครับ ที่เชื่อมต่อกับสถานี BTS ช่องนนทรีนะครับ อันนี้คือเขาทำทางเดินที่มีหลังคาคลุมตรงนี้คือฝั่งเดียวนะท่านผู้ชมฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งขวามือครับยังไม่มีนะฮะยังไม่ได้ทำนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นแค่แบบโครงการนำร่องนะฮะ ถ้าเกิดว่ามัน work แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดีนะฮะ กรุงเทพมหานครก็น่าจะขยายนะครับ ทางเดินที่มีหลังคาคลุมแบบนี้ครับไปเรื่อยๆนะฮะ จะให้ดูภาพจากตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้ก็เกือบๆประมาณ 80 เมตรครับที่มีหลังคาคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บริเวณถัดไปตรงนี้ทุกคนนี่ครับก็จะเป็นหน้าโรงแรมสุโขทัยครับก็เป็นโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวครับ ก็มีแค่การขึ้นนี่ครับเป็นโครงเหล็กนะครับ เป็นตัวโครงหลังคาขึ้นไปครับ แต่ว่ายังไม่มีแผ่นมุงหลังคาเนี่ยฮะ ในความคิดของแอดมินคิดว่าการที่มีทางเดินหลังคาคลุมแบบนี้ครับบางโซนครับบางพื้นที่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะก็มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญนะครับเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ใช้เป็นที่หลบแดดหลบฝนได้ครับ ในเวลาฝนตกครับนี่ครับ อันนี้คือป้ายรถเมล์นะท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้ท่านผู้ชมโดยคร่าวๆนะครับ ตั้งแต่แอดมินมาทำคลิปรีวิวที่นี่ก็ประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาครับ การก่อสร้างนะครับก็ ยังไม่ได้คืบหน้าไปเยอะนะฮะแอดมินมาทำที่นี่ก่อนช่วงสงกรานต์นะฮะแล้วก็ตอนนี้ท่านผู้ชมให้ดูนะครับ ก็จะเป็นแค่โครงหลังคาแบบนี้ฮะ มีแค่เป็นบางช่วงครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็อย่างด้านหน้าโรงแรมบันยันทรีนี่ครับคนก็ยังไม่มีการขึ้นโครงนะครับ ขึ้นโครงหลังคานี่ฮะน่าจะกำลังเตรียมนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับเนี่ยกำลังปรับพื้นที่ครับ แอดมินไม่แน่ใจว่าหลังจากที่เขาทำหลังคามีทางเดินครับ ต้นไม้ริมถนนเหล่านี้เขาจะ ตัดทำลายทิ้งไหมฮะ แล้วก็สายไฟสายสื่อสารเหล่านี้ท่านผู้ชมเขาจะนำลงดินกันเมื่อไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดเสร็จแล้วคิดว่าน่าจะสวยงามอีกเส้นหนึ่งของบ้านเราฮะ อันนี้ก็เลยมาจากโรงแรมบันยันทรีท่านผู้ชมนี่ครับ ก็วันนี้ครับมาอัปเดตแล้วก็มาดูความคืบหน้าครับของการก่อสร้างครับทางเดินมีหลังคาคลุมเลยฮะ ท่านผู้ชมยิ่งช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนครับการก่อสร้างก็น่าจะไม่ได้รับความสะดวกสบายเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับตรงบริเวณจุดนี้ท่านผู้ชมก็มีเจ้าหน้าที่ครับนี่ฮะก็กำลังทาสีครับ ท่านผู้ชมให้ดูสายไฟสายสื่อสารตรงบริเวณนี้ฮะ โอ้น่ากลัวไหมฮะดูดิครับ ยิ่งถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยท่านผู้ชมก็แนะนำครับ ให้อยู่เลี่ยงๆแล้วก็อยู่ห่างจากบริเวณที่มีสายสื่อสารเหล่านี้นะทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสายไฟสายสื่อสารเหล่านี้ทุกคนมันมี สายที่ชำรุดหรือว่ามันโดนน้ำแล้วมันจะมีอันตรายไหมครับ ต้องระมัดระวังให้ดีครับ ท่านผู้ชมครับพอเดินมาอีกเรื่อยสักประมาณ 50 เมตรครับตรงบริเวณสถานทูตของมาเลเซียครับ สาทรการ์เด้นอันนี้คืออาคารตรงนี้ท่านผู้ชมนี่ครับอยู่ใกล้ๆกับปั๊มเชลครับก็นี่ครับก็ขึ้นโครงล่างเหมือนกันครับ แต่ยังไม่มีหลังคานะครับ จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่ท่านผู้ชมนี่ครับโดยภาพรวมนะฮะ ท่านผู้ชมให้ดูนี่ฮะ ก็เหลือแต่การนำหลังคามาคลุมตรงนี้ครับบริเวณทางเดิน แล้วก็เหลือการปรับพื้นทางเดินปูพื้นทางเดินใหม่ครับ แอดมินจะพยายามมาอัปเดตนะครับเรื่อยๆนะครับว่าการก่อสร้างทางเดินที่มีหลังคาคลุมครับแห่งเดียวแล้วก็แห่งแรกครับของกรุงเทพมหานครนะครับอาจจะเป็นแห่งเดียวของประเทศไทยบ้านเราด้วยเช่นกันครับนี่ครับว่าก่อสร้างแล้วก็จะแล้วเสร็จกันเมื่อไหร่ครับอันนี้คือบริเวณหน้าปั๊มเชลนะท่านผู้ชมนี่ครับก็เช่นกันครับนี่ครับก็มีการขึ้นโครงตรงนี้ขึ้นมาครับเป็นเหล็กนี่ฮะ ก็ยังไม่มีการทำหลังคาแล้วก็มีวัสดุมาคลุมนะครับ ท่านผู้ชมเอาจริงๆนะตั้งแต่เดินมาจากบริเวณตรงอาคารคิวเฮาส์นะครับเราเห็นทางเดินที่มีหลังคาคลุมครับแล้วเสร็จแล้วแค่ส่วนหนึ่งนะฮะแค่จุดเดียวฮะอยู่ตรงบริเวณอาคาร LH Bank นะฮะ ใกล้ๆกับสถานทูตเยอรมันนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นท่านผู้ชมนะครับการก่อสร้างก็จะเป็นแค่โครงครับยังไม่มีหลังคาคลุมให้เสร็จเรียบร้อยฮะ ก็ ในความคิดของแอดมินนะครับที่ติดตามมานะครับ ก็มีความคิดเห็นว่ามันก่อสร้างค่อนข้างแต่ล่าช้ามากครับไม่ได้คืบหน้าเยอะมากเลยฮะ อย่างหน้าบริเวณนี้ครับโรงแรม บางแบงค์โรงแรมเอสคอตนะครับเอมบ s ซีสาทรตรงนี้เช่นกันนะครับทุกคนนะครับก็ยังไม่มีครับยังไม่มีการขึ้นโครงเลยฮะ แต่ปัญหาที่แอดมินกลัวที่สุดก็คือหลังจากที่มีหลังคาคลุมครับนี่ครับมีร่มมีเงาครับเหล่า คนขายของแบบนี้หรือว่าเหล่ามอเตอร์ไซค์วินครับก็จะยึดพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นที่ทำหากินนะครับอันนี้ต้องคอยกวดขันแล้วก็ต้องคอยระมัดระวังให้ดีฮะ ผู้ชมเอาจริงถนนสาทรถ้าเกิดทำดีๆครับก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่น่าเดินนะครับเพราะว่ามันก็จะมีนะครับมีดอกไม้ครับอยู่เกาะกั้นกลางแล้วก็ ตัวทางเดินฟุตบาทก็จะมีร่มเงาครับไปตลอดเส้นทางเช่นกันนะครับสามารถในช่วงเวลาที่มันรถติดครับสามารถเดินไปเรื่อยๆครับเพื่อไปขึ้นรถไฟฟ้าครับ BTS ครับที่สถานีช่องนนทรีหรือว่าเดินจาก BTS ครับมาต่อที่ MRT ครับสถานีลุมพินีได้เช่นกันฮะ เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้ฮะโดยภาพรวมนะฮะนี่ครับ ก็จะเป็นการขึ้นโครงขึ้น เหล็กขึ้นมาครับแต่ยังไม่มีหลังคาคลุม อันนี้คือบริเวณ อาคารปัญจภูมินะฮะนี่ครับก็อยู่บริเวณประมาณกลางซอยครับของ กลางถนนของสีลมครับในสาทรครับขออภัยชมให้ดูคอนโดหรูครับหรูหราระดับ5ดาวครับที่นี่ครับบริเวณอยู่กลางถนนสาทรนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้ท่านผู้ชมให้ดูครับความคืบหน้าของการก่อสร้างทางเดินที่มีหลังคาคลุมครับเป็นจุดที่2ครับที่เห็นการก่อสร้างเกือบจะแล้วเสร็จ 100% ท่านผู้ชมให้ดูดีฮะ มีหลังคาคลุมแล้วนี่ฮะ ไม่แน่ใจว่าเวลาฝนตกที่ระบายน้ำหรือว่ารางระบายน้ำฝนครับเขาทำไว้ตรงไหนครับแต่ให้ดูภาพรวมนี่ฮะ โอ้ท่านผู้ชมพอมีหลังคาคลุมตรงนี้พอเดินมาแล้วมันรู้สึกเย็นสบายเลยครับ โอ้ท่านผู้ชมก็ดูสวยงามแปลกตาอีกแบบหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นี่ครับเป็นจอดจักรยานนี่ฮะ โอ้ท่านผู้ชมก็ หลังจากที่พาท่านผู้ชมครับมาดูมารีวิวครับทางเดินมีหลังคาคลุมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับว่ามันสวยงามมันไม่น่าดูหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่แมทช์ไม่เข้ากับบรรยากาศก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ในส่วนของแอดมินคิดว่ามันก็มีประโยชน์นะครับในแง่ที่ว่า คนออฟฟิศนี่ครับมาทำงาน ผู้พักอาศัยนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวครับเดินสัญจรนะครับเวลาที่ฝนตกครับก็ใช้ตรงนี้เป็นร่มเงาครับหลบฝนหลบแดดได้ครับนี่ฮะ โอ้ตรงจุดนี้ท่านผู้ชม ก็ดูเหมือนจะแล้วเสร็จนะครับเกือบ 100% แล้วครับนี่ฮะ ตรงนี้คืบหน้าไปมากเลยท่านผู้ชมนี่ครับจากจุดนี้ครับประมาณเกือบ200 เมตรครับก็จะเจอสี่แยกครับบริเวณ ช่องนนทรีครับนี่ครับ BTS ช่องนนทรีครับ สวยงามไหมครับท่านผู้ชมให้ดูฮะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเหลือแค่นี้ครับการปูพื้นทางเดินใหม่ครับให้มันราบเรียบเสมอกันนะครับแต่ในส่วนของด้านบนตรงนี้เขาทำหลังคาเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็น่าจะเหลือในส่วนของไฟส่องสว่างในช่วงเวลากลางคืนนะฮะเพราะว่าเท่าที่เห็นตรงนี้คือยังไม่เห็นมีไฟครับส่องสว่างครับบริเวณนี้ครับทางเดินที่มีหลังคานะครับ ท่านผู้ชมครับเอาจริงคือการมีฟุตบาททางเดินที่ดีครับมีทางเดินที่มีความปลอดภัยและก็ได้รับความสะดวกสบายครับไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับเราสามารถที่จะนะครับ อวดสายตากับชาวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยวเวลาที่เข้ามาเที่ยวบ้านเราครับก็จะได้ประทับ ใจในสิ่งที่บ้านเรามีครับก็ถือว่าเป็นการ อัปเดตแล้วก็การพัฒนาครับเมือง หลวงของเราทุกคนให้ มีคุณภาพที่ดีครับนี่ครับ อันนี้คือสาทรซอย7นะครับแอดมินเดินมาเรื่อยๆตั้งแต่สาทร ซอย1นะฮะก็มาเรื่อยๆซอย3ซอย5ซอย7ซอย9นี่ฮะท่านผู้ชมอันนี้คืออยู่หน้าบริเวณนะครับอาคารสำนักงานครับอยู่ตรงบริเวณซอย7อันนี้คือ ทางเดินที่มีหลังคากลมตรงนี้ก็นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วว้าวดูดิครับสวยงามไหมครับ เอาจริงท่านผู้ชมมันไม่ได้แบบว่าเกะกะภูมิทัศน์หรือว่าบดบังวิวของกรุงเทพมหานครสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ตรงบริเวณริมถนนตรงนี้เราก็ยังสามารถเห็นตัวตึกอาคารสูงๆสวยๆได้ครับแล้วก็ ทางเดินตรงนี้ท่านผู้ชมดีครับก็ไม่ได้ต่อเนื่องกันตลอดนะครับก็มีเว้นช่วงครับบริเวณที่เป็นซอยหรือว่าบริเวณที่ทางเข้าออกของตัวอาคารหรือว่าออฟฟิศสำนักงานครับ นี่ครับตรงนี้ก็ถัดมาครับก็จะเป็น ตัวออฟฟิศของ AIA ครับนี่ครับ Training Center ครับนี่ครับก็อยู่ถัดจากซอย7มา ให้ดูท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ โอ้ถือว่าตรงบริเวณนี้คืบหน้าไปมากท่านผู้ชมก็คือเสร็จเรียบร้อยเกือบจะ 100% นี่ครับ ก็หวังว่าคงไม่มีคนไร้บ้านแล้วก็วินมอไซค์หรือว่าแม้แต่พ่อค้าแม่ขายครับรถเข็นนี่ครับยึดที่บริเวณตรงนี้ครับเป็นที่ทำมาหากินแล้วก็ที่หลับนอนนะฮะ อันนี้คือเพิ่งจะแล้วเสร็จนะท่านผู้ชมนะครับยังไม่ได้ 100% ดีนี่ครับ สวยงามมากครับนี่ให้ดูบรรยากาศ ท่านผู้ชมครับก็จะเหลือตรงจุดบริเวณตรงนี้ครับที่อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกตรงสถานี BTS ช่องนนทรีครับที่ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ โอ้เดินมาเรื่อยๆก็รู้สึกเพลินนะครับรู้สึกว่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ฮะ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับก็เป็นสกายวอล์กทางเชื่อมครับ ระหว่างนี่ครับ MRT ลุมพินีครับแล้วก็นี่ครับเป็น BTS ครับนี่ครับสถานีช่องนนทรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ใช้ฟุตบาททางเดินที่ได้ประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าทุกคนแล้วก็เป็นสิ่งใหม่ครับนี่ครับเป็นโครงการริเริ่มของกรุงเทพมหานครครับที่จะ ให้กรุงเทพมหานครครับเป็นเมืองหลวงของอาเซียนแล้วก็มีนักท่องเที่ยวครับมาเที่ยวแต่ละปีก็เยอะครับก็คิดว่าในส่วนที่โครงการเหล่านี้ท่านผู้ชมก็เขาก็อยากให้ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติครับได้รับความสะดวกสบายครับของการเดินทางของการที่ได้มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครของเราฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับการก่อสร้างครับฟุตบาททางเดินที่มีหลังคาแบบนี้ครับทุกคนนี่ฮะเป็นไอเดียดีๆครับของกรุงเทพมหานครครับก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ว่านะครับที่เล็งเห็นความสำคัญของไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของ คนที่เดินทางประจำคนที่ทำงานที่นี่แล้วก็นักท่องเที่ยวครับที่อาศัยอยู่โรงแรมนี้ครับบริเวณถนนสาทรนี่ฮะ ได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ได้รับความปลอดภัยครับในการที่มาเที่ยวมาพักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครบ้านเรานี่ฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของแอดมินด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีแล้วก็มีความสุขกันทุกคนครับสวัสดีครับ